อดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิด เป็นพญานาคนามว่าภูริทัต เป็นโอรสของพญานาคแห่งเมืองบาดาล ทรงมีจิตใจอ่อนโยนและรักในการบำเพ็ญศีลเป็นที่สุด เมื่อเติบใหญ่ พญานาคภูริทัตตัดสินใจขึ้นไปยังโลกมนุษย์เพื่อบำเพ็ญศีลที่ชายป่า ทรงงดเว้นจากการเบียดเบียน และมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม พรานชื่อพรหมทัตผู้เป็นพรานล่างู ได้ยินว่ามีพญานาคบำเพ็ญศีลอยู่ในป่า จึงวางแผนจับตัวเพื่อนำไปขายให้กับหมองู แม้จะสามารถต่อสู้และหลบหนีได้ แต่พญานาคภูริทัตกลับนิ่งเฉย เพราะทรงตั้งมั่นในศีล ไม่เบียดเบียนผู้อื่น จึงยอมให้พรานจับโดยไม่ขัดขืน พรานพรหมทัตนำพญานาคไปขายให้หมองู ผู้ซึ่งพยายามบังคับให้พญานาคแสดงฤทธิ์ แต่ภูริทัตปฏิเสธ เพราะทรงตั้งมั่นว่าจะไม่ใช้ฤทธิ์อำนาจ เมื่อเทวดาเห็นว่า พญานาคผู้ทรงศีลกำลังถูกทรมาน จึงเนรมิตกายเป็นชายชรา และช่วยเปิดเผยความจริงต่อผู้คน เมื่อหมองูรู้ความจริงว่า ตนกำลังทรมานพญานาคผู้ทรงศีลก็เกิดความละอาย และปล่อยตัวภูริทัตเป็นอิสระ หลังจากถูกปล่อยตัวพญานาคภูริทัตเสด็จกลับสู่วังบาดาลดำรงตนเป็นพญานาคผู้ยึดมั่นในศีลต่อไป ข้อคิดจากนิทานภูริทัตชาดก นิทานภูริทัตชาดก สอนให้เห็นถึงอานุภาพของศีลบารมี ความมั่นคงในศีล ช่วยให้สามารถผ่านพ้นความทุกข์ได้ โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นธรรมทาน ส่งต่อความดีแด่ผู้อื่น